สบายดีพี่น้องสบายดีกล้องเลยเนี่ย
สบายดีพี่น้อง
มืดเนาะอยากมืดเลยกล้องตัวนี้
ลองโทรศัพท์ใหม่อย่า
ลองแล้วโทรศัพท์ใหม่แล้วอืมเขาลองมึงแล้ว
ว่าสิซื้อคือว่าสิซื้อลำโพงใหม่ว่า
หมอแก้ม
เอาว่าก็ได้
พาแม่น้องเทนมาเยี่ยม
ลงเนาะ
ใช่
ได้ปีหนึ่งยังอีกสองปีอยู่ค่ะ
โอ้ยหลานใหญ่
เห็นช่อง
หน้าสิบปี
มีไม้ไป
เต้นสิบสอง
ใส่ข้อเสือ
เฮาบ่ได้ซื้อเฮาบ่ได้ใช้ไม้ มันยุ่งยากและอะไรแนวหั่นเด้
สองปี
เพื่อสิน้ำไม้
แม่น
หมอจัง
กับสอง
ไปทำโป๊ะ
เอาข้อได้เอาข้อมาเน็บใส่ได้ข้อเสือนี่แหละ
เห็นมื้อนี้
เอ็นบอกเขาหยามเขากินยังกว่าขวาเนาะ
เออสิซื้อ
ปากเป็นยังมือ
โอ้ยเท้าปอนกระดูกได้น่ะ บ่ถามว่าเกิดได้บักอะไร เท้าปอนมาเกิดได้บักน้อยลูกสะพิงน่ะ บักบังกรน่ะ
เว้าเป็น
เป็นยัง ประเทศประเทศไปไปหาหยา โอ้หยาบ่มีหรอกว่าประเทศเนาะไปโหลดแล้ว คือไปไปหาหยา เขียน
ตายให้อีน่า
ข้าว
เออส่วนส่วนหน้าบ่มี
เขาเคยท้องว่า ท้องบ้าใหญ่อยู่เสมอ
อืม
งามงามเลย บักเทนน่ะ
กินข้าวหน่อยไว้หุ่นก็ยังอ้วน
เออตานั่นคือกันกับบ่าว บอยอยู่เป็น
มันใหญ่มาหนามันเปลี่ยนเนาะ
เอาในมาขนาดเปลี่ยน ตะกี้ว่าเป็นเลขสิบเอ็ด หัวหางข้างล่างเดียวกันเลย เออ ไงมากัน เปลี่ยนไป
บ่าวเล่าเข้าคืน ที่ที่แม่อ้ายคนนี้
โดย
เบิ่งเบิ่ง
พ่อกันเดียวกัน
แล้วว่าอ้วน
แม่เดียวกับกันภาษา
อยู่ เพิ่นเอาเมียใส่นอ
โดนไอ้
บ้านบ้านนักบ้านนาหังเนาะ
บ้านโนนหัง
หังหัง
โดนบ้านบ้านโนนหัง
เพื่อนบ้านแง้วเนี่ย
อยู่ดงมังแง้วพ่อใหญ่
เอา
เราไปถ่ายอยู่แถวนั้นแหละ
อันเรื่องเราไปขึ้นนะ
เออ
เออ ดงแง้วก่อนนะ ดงแง้วนี่มันสิลุมบ้านอัน
เชียงปากเชียงปากอันเดียวกัน
โยนไปทางไหนเนี่ย
ลุมมันบ้านบ้านของชาติ
เอาเราปากเพิ่น
เออบ้านกู
เตรียมเบิ่งติดตามโอ้
ใกล้ๆห้วยท่าห้าว
เออ
คือกัน
นี่จะป่าไอ้ตามมันก็
อืม มันอยู่ใกล้อันโรงงานอันโรงงานอันน้ำตาล
เขาบอกบ่ได้บ่ได้คือเขาเจ้าเด็กมันเว้ามาทางเฮาไปหมดเลย
พัววันนี้ใกล้
เออ เออเห็นอยู่ดอก
อืม
เอาที่เขาจะเที่ยว ไปหาเราบ่ได้ไปแวะบ่ได้แวะเพิ่น
ฮอด
เองก็ไปตัวเอง
หัว
เองเลยบ่ได้แวะเพิ่น ไปกับหมู่
อืม
ป้าเพิ่นก็ถามอยู่ว่าเป็นจังได๋พี่อ้ายก็บุกเดียวเลย ถามในประเทศนี่แหละ ตอนนั้นลงมาก็ถามว่าเป็นไดพี่อ้าย
วางงานป้าเขตนะเพิ่นก็ลงมา
เออนั่นแหละตอนนั้นมาถามเรา อยู่ดีกินดีเลยเนาะพี่อ้ายเนาะ
อือมันเย็นเข้ามาฮอดในพี่เนาะ
ลมลงได้
อืม
อยู่ในนอก
ขณะเรานั่งอยู่เรารู้สึกเย็นเลยนี่
มันจะเริ่มหนาว
อากาศลดลงแบบหวบ
แล้วหาโขงเนาะ
หนาวสารหาโขง
แห้งหนาว
ส่ำสิหนาวแฮงละหาโขง โอ้ สาวเอื้อย สาวเอื้อยกำลังนั่งเว้ากับ เอฟ ซี อยู่
รถแห่รถยังเห็นเบิด
เดี๋ยวมันก็ไปแล้วเดือน
เอา
เออ
เดือนหน้าอันนี้มันก็ไปเกาหลีแล้ว
งานบ่
ปีใหม่ เดือนปีใหม่มกรา
ไปทำงาน
ไปทำงาน
มาใส่ตัวเลข
ทำงานกับว่า
อันน่ะนะอัน เมียมันสิท่าน่ะก็สิไปสลอยนั่นล่ะ
เออแม่บุญพ่อก็เพิ่นอยู่
ไปในนามบริษัท
ถ้าโตคนเดียวน่ะได้ ได้เงิน
เพิ่งบ่สิมาไป
ขับสองคนกับแม่แบบนึงเกาหลีก็ได้
อยู่ตรงนี้กินฮอดแต่ว่าเห็นถ่ายหันถ่ายนี่ว่า
กะกะเบิ่งบรรยากาศอยู่เกาหลีเนาะอีเอ้ย
พอดีเดี๋ยวไปนำกันเนาะ
เออพอดีได้ไปนำกันเลย
ผู้หนึ่งไปก็สำได้ไปเบิดเนาะ
อืม
แม่นความไปไปจ้ะ
หาเดือนหนึ่งดอกไปนำบริษัทนั่นก็ได้
เออ
หาเดือนก็ได้ครับคันมีงานก็ต่อได้ได้แปดเดือน
ไปเบิ่งนั่นแหละไปเบิ่งนั่นแหละไปเฮ็ดนั่นแหละ
หาประสบการณ์
เรื่องงานนี่เขาเพิ่งเอา เอาสามสามมาหาเดือนนี่แหละก่อน เพราะว่าเมื่อกำหนดเอากันเอาอยู่ได้ที่จะต่อมัน
อืมอืม
เจ็ดเดือนห้าสิบเดือน
มี
เอาแปดเดือนเราจะอยู่มาได้อีกหรือว่าตายอีกแล้ว
มีอาการเจ็บอยู่บ่เดี๋ยวนี้หรือว่าคนมาเยี่ยมหลายแล้วก็เลย
เออว่ามันมันมัน ก็มีอยู่แล้วก็แม่อยู่แล้ว
อืม
เป็นดอกมากมวน
แบบเมื่อก็เงา
เออบ่มีใครแต่ก็เขาได้อยู่เนี่ย
เออ มันก็แนวนั้นแหละ
เรียกว่าเหงา
เออ
แต่ที่ลูก
โอ้
ลูกลูกทำงานแล้ว
ลูกก็เมื่อยนอนก็เมื่อยได้เดี๋ยวนี้ บาดบาดลูกบาดบาดนั่งนะ
ยับขึ้นมาเองเด้อ
ท้องน่ะจนเหลื่อม
ขาจนดำก็ตากแดด ตากแดดเบิดมื้อเบิดมื้ออะไรกะ
ท้องยังคือน้ำเขาทาน้ำมันมวยคือสิชกมวยนี่
อืมจนเหลื่อม แท้มันก็บ่ได้แน่น บีบก็
แขนก็
โอ้ เป็นฮอย
แขนขากระบวม
มันเป็นลงเลย
อืม
ทำแต่จะโล่งเลยอ่ะ
อืม
คือบวมน้ำสโลมนี่เนาะ
ขนาดนี้ขนาด
ทางบริเจ็บมันเราบีบ
ยังเป็นบุ๋ม ยังโกนออกมา
บีบบ่ได้ก็เป็นขุมบ่นั่น
เป็นเบิด ทรมานจะดีวะ เป็นอย่างอื่นก็บ่เป็น
หวานก็เลยไปเป็นเลยเนาะ
เป็นไข้เป็นหนาวเพราะมัน ไม่ว่าพอได้มื้อพอเป็นเดือนก็ยังไข้ได้ไข้หนาวนี่ ไปมาสะดวกกันนี่โอ้ยไปไปก็หามปีกกัน
ยังมาเศร้าเลยก็หาหมอ
ตัวไหว คันเลยบางเทื่อคุณนักขาแห้งอ่อนโยกลงจากโลก
อืม
บางเทื่ออยากตำหุกกระตอกประตูไปหมดแล้วอยากไปใจนะ บ่อยากนอนตีแปะตีเสือก็ได้เด้ เอามันไปบ่ได้
ว่านี่ว่าเตียงหัก
เตียงหักครัวซักไปเร็วขี่สั้นลง
เตียงไม่ใช่หา เตียงเห็ดใหม่นะ
แป้งแป้งแผ่นแผ่นสลา
อืม
เออมันรูลง
เอาเขาขึ้นมาแล้วข่มแบบนี้เลย
เออโอ้
เขาเขาก็ยังโยกข่มอยู่ว่า
จ้า
ปุ๊บลงลง
บ่ได้ยากเลย
ลงวัดคอ
นี่เด้
อืม
เออมาให้หอน
ลงวัดคอนี่ก็เจ็บคอมาเจ็บอันนี้ มันเหลืองเลย
ลูกบ่ปากได้ว่า
ลง หัก
เมื่อวานเลยนะว่าไอ้ไอ้เขาตื่นแต่งตัวเอามาใส่เฮาไป สละนี่วะ
อืม
มันเป็นปูนมันบ่เหม็นไหม
ป้าน่าจะเอามาใส่จนเบิด คำแม่นนี่ก็คือสิใส่เบิดเนาะ
เออมันเป็นแผ่นปูน
มันตรงมันผ่านห่างเนาะ
มันหักน้ำหนักบ่ได้
เฮาเราก็ยกขึ้นเบิดแฮงเนาะคนบ่แม่นเป็นคนปกติเนาะ
อืม
โก้ยขึ้นมาแต่นั่งโก้ยนั่งเลย กึกลงกันนั่น เป้าว่าตกลงก็เอาคอลงก็ ผู้ขี่ลงเกิงเดิงอยู่
แล้วจะเอาขึ้นได้บัดนี้
ห้อยก็เอิ้นเมียมา
มันบ่เครื่องปะโถบ่ในอันในท้อง
ห้อยเจ็บนะเจ้า
อืม
นี่มันจะขึ้นแห้งเนาะ
อืม
ตัวลงแล้วเนาะ
เจ้าผิดตัวล้มแล้วบ่จัก
ยังบ่ได้ปานนี้
เออ โอ้ย บอกเลยนะว่าจะเอามาใส่ว่าไม้อันนี้ คันเฮาเฮ็ดได้เฮาก็บ่เจ็บบ่เป็นโอ้ย เราบ่ได้ให้เอามาใส่จักดิเดี๋ยวเราบ่ได้มักจักดิ เฮ็ดหยังให้มันแล้วมือไปเลยว่ะ
นั่งจมอยู่ผู้เดียวเพิ่น
เจ็บแหละเนาะ
เราก็บ่ปาก
นี่มันหักคอนี่กับแขนข้างนี่มันลงเบิดภายนี่
อืม
หัวสูบลงเขาไงว่ามันเตียงสูงคือเตียงต้นเอาไว้
อืม
สิดึงกันขึ้นบ่ได้ดอก
อย่านอนบาดอยู่หิวเนาะ
อืม
เอาว่า
อันนี้ลงไปหนาตุกหนากระทุยจากขี้ดิน
บ่ได้ก็สิได้มาเตียงเฮาว่าว่าคนขึ้นบ่ได้สิดี
หน้าน่ะก็ทุบลงใส่ขี้ดินขาวลวกอยู่ โอ้ย คือสมบัติเตียงเลยเด้วะ
เมื่อวานเฮาบ่ให้เพิ่นลงไปตอนใดก็เมื่อวาน บ่ต้องลงมาดอกลงมาเลยก็มันยากนี่เราบ่ต้องลงมาบ่ยังอยากลง นอนอยู่เทิงนั่นแหละบ่ต้องลงมา
นอนหลายก็เมื่อย
มาบ่นั่งตรงหมกอยู่ในหันจะลงไปไปลงบ่ได้เด้ บ่มีไผพาลงเฮาก็บ่พาลง เที่ยวขึ้นเที่ยวลงอยู่
นอนหลายก็เมื่อยนอน บ่มีหมู่มีพวกบ่มีใครมาเว้ากัน พลิกไปพลิกมาโอ้ยนานกำแต่แต่ โอ้ยนานกำแต่เด้ มันคือเป็นอย่างนี้
มันมีหมู่ปากหมู่เว้าพัด
เออ
เฮาพัดหลายคนเพิ่นลืมเวลาไปซะ
บ้านนี้เขาก็อยู่ตาราง
นอนอยู่สู่ผัดคองแต่เวลา
เขาก็แซวแซวอยู่ตารางคือสิบ่วนตัวเองก็อยากลงไปอยู่นำเขา
อืม
เห็นเลี้ยวหันเลี้ยวนี่ ใครนี่ อันนี้เลี้ยวข้างได้เห็นแต่ประตู หมู่เขาเว้ากันอยู่ตารางกินนั่นกินนี่ก็ดี ก็ได้ยินแต่เสียงหมู่เว้าตัวเองก็บ่เห็นหน้าหมู่ โอ้ยว่า สาดเนาะ ลงบืนลงคานลง คานลงเลยโยกขึ้นเมื่อวานนี่ถึงโยกขึ้นใส่เตียง อะไรเจ้าก็หัวสุกเกเรลง
โล ฮัลโหล มื้อมื้อแล้วตะกะเต้นร้อยหนึ่ง อันบ่มามาสั่งร้อยหนึ่งมันเสี่ยวจะบ่ได้บ่พี่นา นั่งท้องมา ฮะ มื้อใด อ๋อเออเออเออ อืมอืมโอเคโอเคมาจอบพยาบาลอยู่ เออ
มันแห้งเลยเออ
มันแน่นแล้วบีบบ่ บีบแล้วมันเป็นแนวใด
บีบมันเอื้อม
มันมีลมนำบ่จั่งสิเอื้อม
มีลมเต็ลมดัน
ยังใส่อันนั้นเด้
เทื่อเทื่อน้ำน่ะอย่าเคลื่อน
มันลงเลงมาเลย
เออบวกโลดใด
อืม
ได้ยินเสียงน้ำปวกผู้ใด
ดูดก่อน
เอาอีงไปนะเอาเงี่ยงโตไปนะ
เดี๋ยวกินน้ำอิ่มแล้วเฮาอันพริกนั่นแบบนั้นบ่แบบยุงไปแบบนั้น
อืม
เอาอีงมาทางนี้เทื่อเอาเอาปีนที่นอนไปแบกโลดน้ำได้ยินเสียง
ใช่เขากินน้ำอิ่มเลย
เออ
เวลาเฮากินน้ำหลายๆเนาะน้ำอิ่มแล้วเฮาพริกเฮานอน
มันเหลือเสียแท้อีกด้วยนอนมาแล้วกลางคืนน่ะนอนมาขางนี่นะเขตนี่ลงมากับไข่มาแล้วเนี่ยคอนี่ก็เริ่มไข่แล้วนี่
อืม
แก้
จับได้บ่
ไข่
พอไปขึ้นอยู่คอบ่
อืม
ตอนนั้นแล้วมันสิหายใจลำบากอีก
มันขึ้นคอแล้วก็เอาแล้วบาดนี่ก็เอาขีดกันนี่แล้วนี่
เอาให้ดมมาใส่แล้ว
แนวดูดเครื่องดูดเอาเมื่อหรือว่าค่ะ
ยัง
คันดูดกาทั้งเมื่อน่ะคมท้องโยกโยก
มีแนวมีแนวดูดจะบอก
ผู้ซ้อม
อืม
น้ำยา
ยืม
ให้แม่แม่คมแม่
อืม
ที่หลัง
เอาเมื่อคมโยกโยกโยกในท้อง
ข่มท้อง
คมท้อง
พัดสิบ่เจ็บอีกบ่เผื่อแล้ว
บ่แล้วคันคันบ่อนคันบ่
มันบ่คมมันแห้งแน่
อืม
แน่ถ้าอยากขาดเอาอยากถอดตันโตอูดเราได้คันบ่คม
อืม
มันเนี่ยตีขึ้นตีขึ้นตีขึ้น
อยู่นะ
อันนี้สูบ
คันคมแล้วมันก็ไหลออกมา
นี่แหละ
อืม
คมคมโยกโยกนี่แหละ
ทำให้วันใจสบาย
อืม
กางมุ้งอยู่บ่ยามกลางคืน
อืม
กลางมุ้ง
มันอึกกระทือแล้วก็แกะออก
เออดึง
อืม มันอยากอึดอัดได้มุ้งก็ได้
อืม
มันกระถึกไปตรงกลางเลยว่า
อืมมันก็
อากาศนี่บ่มีดอกยง คันมันยังฮ้อนๆเปิดหน้าต่างให้ลมเข้าเนาะ
อืม
บ่ได้เปิดจักเทื่อ
ถ้าแต่เขาเป็นอันนี้นะบ่กันเอามาก็เดือนหกเนาะ
อืม
ก็บ่มันก็บ่ค่อยหนักฮ้อนเลย
ดำนาเนาะขึ้นมาเนาะ
เออ
ก็ดำนา
มันก็บ่ค่อยฮ้อน ก็บ่ค่อยได้เปิดพัดลม กับตัวเองก็หนาวนี่ว่านี่ก็ถือพัดลมก็จะจังซี่เออ
อืม
หนาว อืมผมตัวนี้
แล้ว เอฟ ซี เพิ่นจังว่าระวังแต่เวลาหนาวหั้นแหล้ว
เออ
อย่าให้หนาวหลายเพิ่นว่า
อืม บ่
บ่เจ็บบ่บีบปานนั้นน่ะ
เออ
อืม
มันนูนแห้งเลยนะมันนูนคือแดง
มือ
อืมเนาะ
น้ำมันนูนคือแห้งดิ
มือเหนียวมือเฮา
ไอ้เทขาดไป
จนเป็นรอยข่มเนาะ
จนสั่งว่าคนสิได้ลูก
อืม
โหเนาะ คนเป็นโต
หนักเลย
สั่งคนเป็นโตเลยนะ
สักเอาทีมมามัดใส่
หนักท้องนะ
อืม
อืม
ตอน
นางน่ะจนกบ
ตอนไปดูนะมัน
อืม
เออมันแหวกเด็
แต่มันมัน
มันบ่ใหญ่ไปนี่บ่ต้องไปดู
บ่เหลว
มันเละ
เออ กระดูกมาก็แหวกพี่แข้งขานี่ก็เหี่ยวแข้งนี่แขนนี่ก็น้อยๆหนึ่ง
อืม
มันลงเนาะ
เออแข้งนี่ก็ก็อนุญาตเนาะ
เอา
ไข่กำเก่าแม่
อืม
อืม
เออ
มันเหี่ยวบ่
บ่รู้อันนี้นะนี่นะนี่หัวเข่านี่ จนบ่เห็นหมู่บ้านพอมันไข่
อืม
เดี๋ยวมันเมาบ่
มันบัดนี้มันไปดูมาจากมือมันขึ้นอีก
โอ้ยเป็นเดือนมันเหลือเดือนสองเดือนกูเหลือ
เพิ่นเติบอยู่ได้
มันพอมันจะขึ้นมันเบิดยาบาดนี้ผมมีเงินไปต่อยา
โอ้ย
อืม
เออพอมันจะขึ้นนะ
ขึ้นแห้ง
เออคืออ้ายไปทำงานแหละอ้ายก็เอาเงินมาให้
สี่มื้อมือหามื้อ
เออหามื้อขาดยาหามื้อ
มันเลยขึ้นเลย
ขึ้นเลย ขึ้นแล้วก็ลงเลยคราวเดียวเลย
กินยาเบิดอันสองสูตรเลย
เออ
ที่เขาจัดให้มื้อน่ะหกสูตรเอามา
อื
แต่เก่ากินสูตรเดียวมันก็เวะแต่เก่า
ม อืม
กินมาสองสูตรยังคือเก่าอยู่ยังกว่าเก่าอีก เอา
ขาดยาหามื้อปกติมันก็กินกูมื้อ
ว่ามันกินหามื้อเท่านั้นแหละยาต้องเขาเอาให้
อืม
แล้วมันก็เวะลงเลยตอนเอามา
ก็บ่ได้ต่อยาเบิด เบิดเงินแล้วบ่ได้ต่อยา
อืม
ขึ้นไม่ขึ้น
มันขึ้นกว่านี้แล้วนะกว่าเก่า
บ่ลง
บ่ลงเลย
อืม
แล้วลามขึ้นไปฮอดคอ
อืม
บ่ลงเลย
ขึ้นฮอดคอขึ้นฮอดหน้า
เออเวอร์เวอร์
คันเป็นก็เป็นอยู่ทางอันแต่ท้องยังไข้อยู่เนาะ
เออ
ไปลำไปไปไปลำบากคออีก
ว่ามันเป็นว่าหัน
เมื่อยบ่นะเช้านะ
แห้งบ่ตึกเบิดอันนี้
เอาแนวมาใส่เด้อ
ตาเฮ็ดได้บาดนี้
ห้อยใส่ไว้รถแล้วมันเมื่อยเจ้าสิตายไป
เต็มเบิด
อันนั้นเจ้าเจ้าไปทันบ่คนเดียวเจ้าเอามาใส่รถเอาไว้คนเนาะมันเข้าถ่ายเขาเบิ่งใส่ใส่
เอาหยังใส่นะ
แนวอุดปอดมันหันใจผืดแล้ว
มันคือสิมาเริ่มไวแท้บ่
มันขึ้นระบาดเดียวได้บางเอาปลั๊กไฟมาแล้วก็เสียบไปรถ
อืม
จักนะบ่เบิด
เออ
เอาปลักเสียไปเอาเอาปลักเสีย
เป็นจังไดเป็นไดเอาเสียบแค่
น้ำน้ำอีหยังน่ะน้ำเกลือ
น้ำยาน้ำยา
น้ำยาล้างอันแนวกวบนะบ่ล้างแนวกวบหูดัง
ว่ากันอันสิปลายมันขึ้นเลยขึ้นแห้งเลยกันเอาบ่ได้สู้คนเดียวเด้
อืมสิบ่ทัน
เออจักสิบีบปัวจักสิบ่วนเนาะอันนี้มันคือเรื่องมัน
เมื่อยแฮงบ่พี่
มาไว้เลย
เอาเมื่อยร้อยจะร้อยไป
คือมื้อนั่นแหละ เห็นแล้วแหละพากันหามกันเข้ามานะ
มองเบิดเปิดได้ปิดเอานี่ปิด